สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet และก็ในส่วนของบัญชีธนาคารแบบโดยตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับ 346 บาทนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ให้ดูในคลิปนี้เลย ใครสนใจในการทำเงินตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลย ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปกันเลยครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet และก็ในส่วนของบัญชีธนาคารเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองใครสนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet และก็บัญชีธนาคารจากการเล่นเกมเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปเกมเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store การดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยผมจะมีรูปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นผมก็มีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของการใช้งานนะครับสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะต่อมานะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับแนะนำให้เราดูคลิปแรกให้จบนะผมจะสอนวิธีการใช้งานต่างๆแบบละเอียดเลยแล้วสามารถทำตามคลิปแรกได้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะมีหน้าแรกร้านแอป แล้วก็ของฉันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้งานทั้งหมดตามเมนูเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอเพื่อนๆนะครับในการกรอกรหัสโค้ดก่อนนะตรงด้านบน3ขีดตรงนี้เนี่ยจะมีการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับจะใส่ของใครก็ได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครดูในคลิปได้ผมมีขึ้นไว้ให้อยู่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันจะกรอกของผมก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับตรงหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำภารกิจนะครับ 100% ตรงนี้นะครับเป็นการทำภารกิจเนาะแล้วก็กดเข้าไปในการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยทำได้วันละ1ครั้งเท่านั้นภารกิจตรงนี้ผมก็ทำทุกวันนะครับในการรับตัวคะแนนสีฟ้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการขายเป็นเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับพอเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยเราก็กดตรงโชคดีโชคดีล้อนะครับผมก็คือการหมุนวงล้อฟรี1ครั้งต่อวันนะครับต่อมาอันที่2นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการเข้าร่วมนะครับแบ่งปันนะครับจากโฆษณานะครับผมก็คือการแชร์นั่นเองนะครับ 394 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยทำได้ทุกคนนะในการทำภารกิจตรงนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำสำหรับภารกิจตรงนี้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการแบ่งปันผลกำไรนะครับ โดยการเข้าร่วมเงินปันผลด้านล่างนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ตัวเหรียญสีฟ้าของเราที่มีนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ผมใส่ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ 363.23 นะครับ กดยืนยัน อันนี้เนี่ยมันก็จะปันผลเป็นเหรียญ X นะครับ ก็คือเหรียญสีดำให้เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำภารกิจจากการเชิญเพื่อน การเล่นเกม การเข้าร่วมผลกำไร หรือว่าการโหวตต่างๆ เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับ มันก็จะได้รับเงินปันผลที่เยอะขึ้นนะครับ ต่อมาอันที่3นะครับ อันนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับ ที่เราสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับ ในการเชิญเพื่อนทำได้ไม่จำกัดนะครับ รายได้ก็ไม่จำกัดกันนะครับ ก็กดเชิญชวนตอนนี้ได้เลย แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ของเราได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมานะครับข้อที่1นะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็ให้เราดูเช็ครายได้ได้ว่ารายได้ที่เราเชิญไปเนี่ยจะได้มาเท่าไหร่นะครับและก็รางวัลประจำสัปดาห์นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับกดเข้ามาแบบนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถกดรับได้นะถ้าเราทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็กดรับแบบนี้ได้เลยนะครับพอเรากดรับมันก็จะขึ้นแบบนี้กดรับทราบนะครับผมกดได้เลย ถ้าเราเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับมันถึงจะขึ้นนะทุกคนด้านล่างนะครับผมก็ 0.3 ดอลลาร์นะครับก็กดรับไปนะโอเคเหลือ1อันนะครับก็กดรับได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำตามภารกิจได้เลยเชิญเพื่อนให้ครบตามจำนวนนั่นเองนะครับโอเคนะครับย้อนกลับมานะครับผมก็เมนูต่อไปนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงของเรา ตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับมาฟรี1ตัวนะครับเราสามารถไปอัปเกรดเพื่อที่จะรับเหรียญสีฟ้าตรงนี้ได้นะครับและก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่2นะครับที่ผมซื้อมานะครับมันจะมีกล่องด้านบนเนี่ยให้เรากดรับฟรีนะครับต้องอัปเกรดให้ถึงเลเวล5ก่อนนะถึงจะมีกล่องตรงนี้ได้นะครับผมนะครับได้รับมาที่75เหรียญนะครับและก็ตรงนี้อีก6เหรียญนะกดรับมาเลย ตรงหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวเกมนะครับให้เราดาวน์โหลดทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับตรงนี้มีข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายเล่นนะก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นการใช้ตัวคะแนนสีฟ้าในการเดิมพันหรือจะใช้ในส่วนของเหรียญดอลลาร์ในการเล่น ก็เหมือนกับการเดิมพันโดยการเอาเงินจริงๆที่เรามีอยู่ในเกมเนี่ยเข้าไปทำเงินเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนกับการลงทุนเนาะแต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างเสี่ยงใครที่เล่นเกมตรงนี้เนี่ยก็ควรระวังด้วยนะครับก็ควรที่จะศึกษาและก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเราเองนะครับส่วนอันนี้นะครับผมเป็นบิตเกมนะครับบิตเกมเนี่ยก็คือการใช้เงินดอลลาร์ในการเล่นนั่นเองนะครับก็ควรระวังด้วยนะถ้าเราจะเติมเงินเข้าไปเล่นก็ควรระวังด้วยตัวเองนะครับต่อมานะครับผมอันที่2นะครับเป็นร้านแอปนะร้านแอปเนี่ยก็คือจะมีแอปต่างๆให้เราดาวน์โหลดติดตั้งนะครับเราก็สามารถเลือกทำภารกิจตามที่เราถนัดได้เลยนะครับต่อมาตัวสัตว์เลี้ยงอันที่3นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถนำไปปันผลนะครับรับในส่วนของคะแนนของเราได้นะครับตัวแรกเนี่ยผมก็อัปเกรดเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่ที่ระดับ 16 แล้วนะครับเลเวล 16 นะ ตรงนี้เราจะได้อะไรบ้างสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเรายิ่งอัพเลเวลสูงขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การรับเหรียญสีฟ้านะครับ มันก็จะเยอะขึ้น อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมรับได้ที่ 25% จุด20 นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กดใช้นะ เพราะว่าผมใช้ตัวที่ 2 อยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเราต้องการอัปเกรดนะครับ เราก็กดอัปเกรดได้เลย พอเรากดเข้ามานะครับ เราจะใช้ในส่วนของเพชรสีม่วงนะครับ ในการกดอัปเกรดก็คือซื้อทีละตัวตามระดับเลเวล พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็จับมันรวมกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็รวมกันไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวลของเราจะสูงขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลย ถ้าใครต้องการซื้อนะครับตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่3เนี่ยควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินจริง ๆ ในการซื้อนะครับ ใครที่จะซื้อเนี่ยควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะ เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำตรงนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่กระเป๋าตังค์นะครับ ก็คือการถอนเงินโดยการขายเหรียญที่เรามีอยู่นะครับ ขายทุกเหรียญเลยนะครับ ให้มันเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ จากนั้นก็ถอนเงินเข้าธนาคาร หรือถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเราก็ได้นะครับ ในการขายนะครับ วิธีการขายก็คือตรงนี้จะมีแท็บเมนูอยู่นะครับ ให้เราเลือกไปที่การค้าขายนะครับ อันที่ 3 พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลือกเหรียญที่เราต้องการขายก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นเหรียญสีฟ้าตรงกลาง แล้วก็กดมาที่ฝั่งขายตรงนี้กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากด max ทั้งหมดเลยตามยอดที่เรามีนะครับ นี่เราก็กดขายออกได้เลยนะครับ พอเรากดขายออกเสร็จปุ๊บนะครับ ย้อนกลับมาดูก่อนว่ายอดเงินที่เราขายไปเนี่ยมันขึ้นตามจำนวนที่เราขายไปแล้วหรือยัง หรือเราจะย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะครับ มันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ 1 ครั้งเมื่อเราขายเสร็จแล้วนะครับ พอเราขายเสร็จแล้วเราก็มากดที่กระเป๋าตังค์เหมือนเดิม แล้วก็กดไปตรงคำว่าถอนตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ถอนนะครับ ในการถอนเงินอย่างน้อยเนี่ยต้องมี 0.1 ดอลลาร์นะครับ ถึงจะทำการถอนได้นะ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี 10.08 นะครับ ผมก็จะถอนทั้งหมดเลย เวลาที่ผมถอนเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นอันแรกทั้งหมดนะ ไม่ได้เลือกอันอื่นนะครับ ถอนทั้งหมดนะครับ กดเลือกวิธีการชำระเงิน แล้วก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet ถ้าใครจะเลือกเป็นธนาคารก็เลือกอันแรกนะครับ อันนี้ผมเคยทำสอนไปแล้วนะ ผมเลือก TrueMoney Wallet นะครับ กดถัดไปใส่เบอร์ Wallet ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันการขาย กดยืนยันนะครับ ถ้ามันขึ้นสแกนลายนิ้วมือแล้วก็แค่สแกนนะครับผม โอเคนะครับ มันขึ้นขาย USDT เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรอการชำระเงินนะ เราก็กดย้อนกลับมานะครับผม กดย้อนกลับมานะ เรามาดูยอดเงินของเราก่อนว่ายอดเงินของเราเนี่ยถูกตัดยอดไปแล้วหรือยัง ถ้าถูกตัดแล้วเนี่ยเราก็มากดตรงคำว่าถอนเงิน แล้วก็กดตรงรูปนาฬิกาด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ตัวนี้ก็เป็นประวัติการขายเหรียญของเรานะครับ เหรียญดอลลาร์นะ ตัวนี้มันขึ้นว่ารอชำระเงินก็คือการอัปเดตสถานะให้มันเป็นความสำเร็จตรงนี้นะครับ เป็นสำเร็จแบบนี้เลย ตรงนี้นะครับก็ 346 บาทที่เราถอนมาเมื่อกี้นะครับ ก็ได้เข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามยอดเงินตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะ วิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ